เรื่อง การทำบุญย้อนยุคสมัยพุทธกาลตอนที่1โดยพระอาจารย์สมภพโชติปัญโญ
ขอความสงบเยือกเย็นแห่งจิตแห่งใจ และความสดชื่นแจ่มใสความผาสุกทุกประการ จงบังเกิดมีแด่ญาติโยมพุทธบริษัท ผู้เป็นฐานาธิบดีผู้ใฝ่บุญใฝ่กุศล ใฝ่คุณงามความดีทั้งหลายโดยทั่วกันทุกท่านทุกคนณโอกาสนี้ เมื่อกี้พระสงฆ์ท่านได้ให้พรเป็นภาคภาษาบาลีภาษาไทยแปล เพื่อจะให้เราได้เข้าใจ พรของพระ มันเป็นอย่างนี้ไม่เหมือนพรอย่างอื่น เราฟังกันมาหลายร้อยปีแล้วแต่ไม่เข้าใจ เพราะท่านพูดเป็นภาษาบาลี เราก็ไม่เข้าใจภาษาบาลีเอาเงินไปถวายพระสลึงหนึ่งก็ยถาสัพพี50 สตางค์แสนหนึ่งล้านหนึ่งก็ยถาสัพพี จักแม่นยังเหล่านี้แต่ยถามีแต่สัพพี พวกเราก็สงสัย วันนี้เราคงจะสิ้นสงสัย ในขณะที่ เราพูดกันแล้วให้เข้าใจแล้วก็ยังเหลืออีกคือการกล่าวอนุโมทนา กถา เป็นภาคภาษาไทยเพื่อให้เกิดความเข้าใจยิ่งขึ้น เพื่อจะไม่ให้เสียเวลาและเพื่อจะไม่ให้โหยหิว อยากจะอนุญาตให้พระสงฆ์ ที่เดี๋ยวนี้ตักอาหารหรือยังเนี่ยยังเนาะ ยังเนาะนึกว่าตักแล้วจะได้ให้ฉันไปซะเลย มื้อนี้คนห้างได้มาเยี่ยมได้มาเอาบุญนำถ้าพูดก็อาจจะพูดมากหน่อย เพราะอยากจะให้พี่น้องได้เข้าใจ กลัวจะหิวจะเผาหิวเด้อคืนน้ำลายไว้ อดเอาบ่พอตายดอกผู้ว่าก็บ่ทันได้กิน อาตมาคิดถึงเมื่อกลับไปถึงวัดแล้วก็รู้สึกคิดถึงที่นี่ ว่าเมื่ออื่นเช้าเนี่ยคำบ่ได้ไปนอนบ่หลับดอกว่าแต่คิดถึงพี่น้องชาวอากาศอำนวย คิดถึงคุณงามความดีของท่านทั้งหลาย ที่เรียกว่าอนุโมทนา อนุโมทนานั้นแปลเป็นภาษาบ้านเราว่าออนซอน ออนซ่อนเด้ออนซ่อนพี่น้องที่เมืองอากาศ ถ้าบ่ได้มานอนบ่หลับ เดี๋ยวนี้ขณะนี้มีคนกรุงเทพคณะหนึ่ง นั่งรถเก๋งมานอนเฝ้าตั้งแต่เมื่อคืนอยากจะมาฟังเทศน์ฟังธรรม ทำงานอยู่บริษัทการบินไทย ขี่รถเก๋งมาเมื่อวานก็มีคณะหนึ่งจากเชียงใหม่ และตอนเย็นหน่อยก็มีอีกคณะหนึ่งจากกรุงเทพ อาตมาคิดว่าไอ้สองคนกรุงเทพนั้น เขามีรถเก๋งเขามีหน้าที่การงานมีเงินดีเขามีบุญแล้วไม่ต้องเป็นห่วงเขา คิดถึงพี่น้องคนทุกข์คนยากชาวอากาศอำนวยเราที่ใฝ่บุญใฝ่กุศลป๋าทิมซะซุ่มนั่น ใครมันอยากฟังให้มันขี่รถมา อันนี้เป็นวิสัยของพระภิกษุในทางพระพุทธศาสนา มีเรื่องเล่าไว้เกริ่นก่อนในพระศาสนานี้ในตำนานต่างๆพระอรหันต์ก็ดีพระอริยเจ้าก็ดี เมื่อท่านเข้าฌานเข้านิโรธสมาบัติ การเข้านิโรธสมาบัตินั้น ปฏิบัติสูงสุดระดับ อนาคามีไปถึงพระอรหันต์จึงจะเข้าสู่นิโรธสมาบัติได้ เข้านิโรธสมาบัติอย่างน้อย7 วัน ไม่กินข้าวไม่ลุกไม่กระดุกกระดิกเลยนั่งสมาธิ จิตระงับมากกายระงับ ดับกายสังขารดับ มโนสังขารดับวจีสังขารไม่หายใจเลยเหมือนกับคนตาย แต่ยังมีไออุ่นอยู่ท่านจะอยู่ได้7 วัน เมื่อออกจากนิโรธสมาบัติ ท่านจะคิดถึงคนจน คิดถึงคนยากคนจน ไม่ได้คิดถึงคนรวยนะ คนรวยนั้นเขามีบุญแล้วเขามีบุญเก่าเขาพอแล้วชาตินี้เขาจึงมารวย ถ้าเขาจะทำบุญเพิ่มก็จะเป็นการต่อบุญใหม่ เอาบุญใหม่ไปต่อบุญเก่าให้เพิ่มขึ้น คนที่ยากจนนั้นเพราะเขาไม่ได้ทำบุญเอาไว้แต่ก่อน ท่านจึงกล่าวว่า คนโง่คนพาลไม่รู้จักทำบุญให้ทานเพราะกลัวยากจน แต่บัณฑิตชนกลัวว่าตนเองจะยากจนจึงขนขวายในการให้ทาน ผู้ใดได้ทำบุญกับพระผู้ประพฤติดีปฏิบัติชอบ อย่างพระเข้านิโรธสมาบัตินี่ ทำบุญได้บุญทันตาเห็น บางทีข้าวคำเดียวช้อนเดียว ปลาร้าสักชิ้นหนึ่งมาให้ท่านฉัน7 วันที่ท่านไม่ได้ฉันอะไรนั้น คนนั้นจะได้บุญมาก จะได้บุญในชาตินั้นทันทีเลย ท่านคิดอย่างนี้แล้วท่านออกมาจากนิโรธสมาบัติก็ คิดถึงคนจนจะไปหาคนจนจะไปบิณฑบาตในบ้านของคนจน คนขอทานคนเทขยะคนเป็นโรคเรื้อน คนเป็นโรคขี้ทูดกุดถัง พระธรรมดาก็ไม่อยากจะเข้าไปใกล้เพราะกลัวจะติดโรค แต่พระอรหันต์พระ ที่ท่านออกจากนิโรธสมาบัติท่านไม่รังเกียจ ท่านไปเพื่อให้เขาได้บุญ พระมหากัสสปะ ออกจากนิโรธสมาบัติ มุ่งหน้าไปที่หมู่บ้านคนโรคเรื้อนนิคมของคนโรคเรื้อนเขาจัดไว้ต่างหาก เขาไม่ให้ปนกับคนดีมันจะเป็นโรคติดต่อ บ้านเฮาว่าเป็นขี้ทูด มือกุด นิ้วมือนิ้วตีนกุดน้ำไหลเลืองน้ำเหลืองไหลเยิ้มเลยพระท่านก็ไป มีคนคนหนึ่งเป็นขี้ทูด เป็นโรคเรื้อนมาใส่บาตรเห็นท่านไป คนนั้นคิดขึ้นมาได้ เรานี่ยากจนไม่ใช่ยากจนธรรมดายังเป็นโรคเรื้อนที่สังคมรังเกียจ อยู่ไม่มีความสุขไปในน้ำเหลืองไหลน้ำแมงวันตอม เราคงจะไม่ได้ทำบุญคงจะทำบาปมามาก ชาตินี้เราจะทำบุญได้ที่ไหนวันนี้มีพระมาปกเราเราไปทำบุญดีกว่า แกก็ไปใส่บาตรมือก็สั่น เพราะโรคนั้นมันพาสั่น ในขณะที่ใส่บาตร นิ้วมือก็ขาดไปด้วยนิ้วหนึ่ง เพราะขี้ทูดมันกินนิ้วเกี่ยวหมดแล้ว ก็ขาดลงไปในบาตรท่านก็ไม่รังเกียจ ท่านเดินไปหน่อยหนึ่งไปถึงใต้ร่มเงาร่มไม้ ท่านก็เอาผ้านิสีธนะปูตามร่มไม้ท่านก็นั่งฉัน ฉันให้เขาเห็นโดยไม่รังเกียจ ท่านก็เอามือหยิบนิ้วมือโรคเรื้อนที่หล่นลงในบาตรนะหยิบออก แล้วท่านก็กินอาหารที่เขาถวายมา คนนั้นดีใจมากเลยดีใจ ดีใจปลาบปลื้มใจจนช็อกจนตาย ตายแล้วไปเกิดบนสวรรค์ชั้นดุสิตสูงสุดไปอยู่ใกล้ๆพระศรีอริยเมตไตรทันทีเลย เพราะบุญนั้นมันให้ผลมาตัดบาปมาตัดบาปเขา ถ้าคืนปล่อยต่อไปนานๆเนี่ยรับบาปรับกรรมไปนานๆนี้ คนนี้ก็จะทรมานไปมากอันนี้บุญเขาเยอะบุญก็เลยมาตัดเรียกว่าอุปฆาตกรรมกรรมบุญไปตัดกรรมบาปทำให้เขาตายดีกว่าเพื่อเขาจะได้ไปขึ้นสวรรค์อย่างนี้ก็มี บางทีเทวดาอยากได้บุญ เมื่อพระออกจากนิโวโรธสมาบัติหรือพระประพฤติปฏิบัติดีๆนี่ เทวดาทั้งหลายก็อยากได้บุญเพราะบนสวรรค์นั้นท่านมีฤทธิ์ท่านก็ไม่ขึ้นไปบิณฑบาตท่านเห็นว่าพวกเทวดามีบุญแล้วจะต้องอยู่กับคนยากจะอยู่กับคนจน พระมหากัสสปะครั้งหนึ่งท่านเดินทางออกจากนิโรธสมาบัติแล้วท่านเดินทางไปบิณฑบาตที่บ้านคนทำหูก ในอินเดียมีคนทำหูก เฮ็ดหูกขายแล้วก็ตำผ่าขาย พอได้เลี้ยงชีพเขาเรียกว่าคนจนท่านไปที่บ้านคนช่างหูกช่างหูนี่ยากจนนะ จะไปบิณฑบาต แต่พระอินทร์อยากได้บุญชวนนางสุชาดาลงมาดักใส่บาตรพระที่ออกจากนิโรธสมาบัติพระที่ประพฤติปฏิบัติดีๆนี่เราจะได้บุญมาก บนสวรรค์ท่านไม่ขึ้นมา พระอินทร์ปลอมมาถึงก็ปลอมตัวเป็นช่างหู อยู่กับท่อมหลังเล็กๆอยู่ทางเข้าไป ปลอมตัวเป็นคนแก่สองผัวเมียตายาย ไปนั่งรอคอยอยู่เอาอาหารทิพย์มาจากสวรรค์มาใส่บาตร ท่านก็เลย เห็นพระมหากัสสปะมาเอามือป้องหน้าเอามือกั้งโกบ ก็ทำท่าฐานพระผู้เป็นเจ้า ท่านชื่อพระมหากัสสปะใช่หรือไม่ ท่านก็เลยบอกว่าใช่แล้วโยมอาตมา ชื่อว่ากัสสปะ แล้วก็ทำท่าเรียกภรรยาคือนางสุชาดาก็เป็นยายแก่ ก็บอกยาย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  พระผู้เป็นเจ้ากัสสปะมาแล้ว เรามาทำบุญเร็วๆยาย ก็พากันมาใส่เท้ามาใส่บาตร ในขณะที่เปิดอาหารใส่บาตรตักอาหารใส่บาตรมันหอม มันหอมมากอาหารทิพย์ มันไม่ใช่อาหารคนธรรมดา จะไปหลอกพระอรหันต์เอาบุญ ได้ใส่ลงไปช้อนเดียวทัพพีเดียว ทัพพีสองตักไว้กำลังจะใส่ท่านปิดบาตร ปิดบาตรแล้วก็มองดูหน้า ถามจริงๆเถอะโยมนี่คือใคร ครั้งแรกก็ถามจริงๆโยมคือใคร ทีนี้ก็โกหกต่อไปกลัวจะไม่ได้บุญ กับผมสองตายานสองตายายนี่เป็นคนช่างหู ฟังให้ดีนะเสียงยังไม่ชัด เพราะมันยังไม่หาย มันตายไปแล้วครึ่งหนึ่งซีกซ้ายเนี่ยปากมันก็ตายด้วยลิ้นมันก็ตายพูดผิดๆถูกๆก็ให้อภัยนะ ฟังให้เข้าใจเอา เสร็จแล้ว ก็มาโกหกต่อย่านบ่ได้บุญมันตัวต่อ ขาน้อยนี่เป็นคนทุกข์คนยากสองผัวเมีย ตำหูขาอยู่บ้านนี่แล้ว ท่านก็เลยปิดบาตรไม่ให้ใส่อีก ท่านบอกว่าโยมอย่าโกหก อาหารนี้มันหอม ไม่ใช่อาหารของมนุษย์มันเป็นอาหารทิพย์ คนทุกข์คนยากจะมีอาหารนี้มาจากไหน แสดงว่าโยมโกหกอาตมา พระอินทร์ปลอมนี้ก็เลยยอมสารภาพว่า แต่ผมคือท้าวสักกะเทวราช และก็พระนางสุชาดา กับผมก็อยากได้บุญเหมือนกันพระผู้เป็นเจ้าไม่เคยไปบิณฑบาตบนสวรรค์เลย พระมหากัสสปะก็เลย ไปพากันไป ท่านอย่ามาเบียดเบียนคนทุกข์คนยากเลย คนทุกข์คนยากเขาไม่มีบุญ บุญของท่านยิ่งใหญ่แล้วจึงได้เกิดเป็นพระอินทร์ การกระทำของท่านเป็นการเบียดเบียนคนทุกข์คนยาก ถ้าก็ไล่ไปดูสิความอนุเคราะห์ ความเมตตาปราณีของพระอริยะเจ้าพระอรหันต์ท่านมีต่อพวกเราคนยากคนจน แทนที่ท่านจะไปกินอาหารทิพย์อาหารในวังพระราชาดีๆท่านก็ไม่สนใจ ท่านเป็นห่วงแต่คนทุกข์คนยาก อาตมานี่ยังไม่ได้เป็นพระอริยะเจ้าดอกยังเป็นปุถุชนอยู่ แต่ก็ห่วงพี่น้องชาวอากาศอำนวยมากกว่าห่วงเศรษฐีกรุงเทพ ที่ขี่รถเก๋งมานอนเฝ้า ทำงานอยู่บริษัทการบินไทย พวกนั้นมีบุญแล้ว มีบุญตัวจังหางมีปานขี่รถเก๋งคันงามๆมา เอาให้เขาเจ้าอยู่หันละ มาถึงนี่มาหาพี่น้องบ้านเราจะดีกว่าเพราะพวกเรากำลังสั่งสมบุญ อันนี้เล่าให้ฟัง ทีนี้ เรื่องต่อไปที่จะพูดให้ฟังอีกหน่อย พี่น้องทั้งหลายอาจจะมีความสับสนอาจจะมีความสงสัย เป็นไปได้แน่นอนที่เราจะสงสัย เพราะเราเป็นปุถุชนยังไม่ก้าวล่วงความสงสัย เรียกว่าณโสเทนติสัจจังอวิตินนะกังขัง ยังไม่ชำระความจริงให้ก้าวล่วงความสงสัยไปเสียได้ เพราะเรายังไม่เป็นโสดาบัน ถ้าเป็นถึงโสดาบันไปแล้วเนี่ยจิตใจจะไม่สงสัยเลยว่าบาปมีไหมบุญมีไหม ชาติก่อนมีไหมชาติหน้ามีไหมทำบุญจะได้บุญไหม ทำบุญไปให้พ่อให้แม่พ่อแม่จะได้ไหม ความสงสัยเหล่านี้จะเกิดมีเป็นประจำในจิตใจของปุถุชน บางทีอาจจะสงสัยเลยไปว่าทำบุญกับแม่ขาวพ่อขาวหัวดำๆในสิได้บุญบ่ว่าแต่เดี๋ยวอาจสิคิดเด้ มีอยู่คนคิดอยู่นะมูนี่ บ่คิดหลายก็คิดน้อย ทำให้เนี่ยครูก็เป็นตาสิได้บุญแน่ปะแต่ว่า อันนี้มาทำบุญกับพวกขาวๆผันหัวดำคือกันมันสิได้บ่ อันอย่างนี้จะเกิดขึ้น แล้วความคิดอีกอันหนึ่ง จะมีขึ้นเพราะปีนี้เป็นปีที่สองแล้ว ที่เราได้ทำในอากาศอำนวย อาตมาเป็นห่วงเรื่องนี้และพรุ่งนี้ก็จะเป็นวันสุดท้ายจะไม่มีอีก ภาพพ่อขาวแม่ขาวนั่งสงบงามอยู่ใต้ร่มเงาแห่งแม่งไม้ภาพพระสงฆ์ ที่เหลืองอารามอยู่ในศาลามุงหญ้านี้ พร้อมทั้งภาพอันสงบ ภาพของพี่น้องน่าชื่นตาบาน พากันมาทำบุญทำทานใส่บาตรมาทำอาหารถวายภาพเหล่านี้จะไม่เห็นอีกแล้วหลังจากพรุ่งนี้ไป ก็จะเหลือฝังลงไปในผืนแผ่นดินแผ่นนี้ลึกๆและฝังอยู่ในจิตใจความทรงจำของเราจะไม่มีอีก อาตมาก็เป็นห่วงความสงสัยของท่านทั้งหลายจะเกิดขึ้น บางคนบางท่านอาจจะคิด เหตุบุญแนวนี้มันสิเป็นบุญอยู่ห่อเปล่าวะ ภาษาย่อยแท้เฮานะ หมอลำก็บ่ได้ฟังหนังก็บ่ได้เบิ่ง เห็นแต่เนี้ยคู่กับแม่ขาวพ่อขาว มันได้บุญแนวใดปฏิวัติ พวกเราเข้าใจว่าบุญอยู่กับหมอลำบุญอยู่หมอลำชิ่งบุญอยู่กับการแข่งเรือ แข่งเรือแข่งพาย แข่งกันจนตะลิงพัง มาปีนี้ตะลิงพังหมด อีกจังหน่อยเฮือนผลปฏิเฮระเบิด เป็นยังจึงตะลิงพังนะแข่งเฮือโพด พากันแข่งเรือมากๆนะคลื่นจากเรือหลายๆอันนะมันกระแทก ขันอยากให้มันพังเร็วกว่านี้ก็แข่งเรือหางยาว เอามาจาก10 คันแข่งกันรับรองว่าบ่เกิน2 ปีเฮือนนี่แหละสิพังลงไปนำ อันเอาบุญอย่างสี่เฮือนบ่พังตะลิงบ่ฟังบ่มีคนกินเหล้าเมายาไม่มีคนตีกันฆ่ากันเอาบุญเสร็จก็สงบ สะอาด ไม่มีความสกปรกไม่มีถุงพลาสติกทิ้งเกลื่อนกลาด แต่พวกเราก็เข้าใจว่าเอาบุญเนี่ยนี่มันมีบุญบอกบ่คือสมาธิมห้อยตาบอกว่าห้อยปู คือบ่เสิร์ฟฮีดเสิร์ฟคล้องเพราะว่า จริงๆมาทำความเข้าใจกันซะก่อนเนาะวันนี้เนาะ บุญอย่างนี้เป็นบุญเก่า บุญเก่าก่อนพ่อก่อนแม่เราเกิดก่อนปู่ของเราเกิดอีกด้วย เอามาทำใหม่มันก็เลยคือใหม่ จำไว้ให้ดีเด้อ บุญอย่างนี้ท่านทำมาตั้งแต่พ.ศ. 236บ่แม่น 2,000 เด้236เดี๋ยวนี้มัน 2541 แล้ว บุญชนิดนี้เขาทำกันมาตั้งแต่พ.ศ. 236 เป็นบุญใหญ่ที่สุดในศาสนา เดี๋ยวตั้งใจฟังดีๆแล้วไปจำ ถ้ามีผู้ใดถามแบบเพิ่นพาเหตุบุญแนวนี่มันสิได้บุญแนวใดมันบุญใหม่บ่แม่นบุญเก่าว่าซั่น ถ้าบุญเก่าเฮาก็ปุกตูบอ้อมวัดนิมนต์บ้านนั่นบ้านนี่มา แล้วก็กินเหล้าเมายาฆ่างัวฆ่าควายพระเทพพระเวสสันดรก็แห่กันหลอนตีกองอ้อมบ้านอากาศเสียงกองเพิ่นตืมทุกตืมทุกตืมทุกเสียงกองเพิ่นแห่กันหลอน เสียงตีพันพังห้ามซับเข้าไป ลุกทึนลุกทึนเสียงกอง เสียงตีพังห้าหาบพังพังเสียงแซงว่าลุกกระซางลุกกระซางว่าแต่กูได้มวนเป็นว่า อันนี้บ่ได้ตืมทุกบุญแนวนี้ อันนั้นบุญใหม่บุญตืมทุกนั่นบุญฆ่างัวฆ่าควายกินบุญแข่งเรือแข่งแพ แข่งเรือแข่งแพนั้นพอแข่งกันไหวเพราะมีเรี่ยวมีแรงเอามาจ้ำเอามาพาย แต่แข่งบุญวาสนานี่จะแข่งกันอย่างไรต้องแข่งด้วยการประพฤติปฏิบัติจึงจะมีบุญมีวาสนาขึ้น แข่งเรือแข่งแพยังแข่งกันไหว แต่แข่งมาแข่งไปนะมันยอมใจเพราะแข่งบุญแข่งวาสนา ถ้าใครจะมีวาสนาดีๆก็ต้องมีบุญคือการประพฤติปฏิบัติ อันนี้แข่งบุญแข่งวาสนานี่พวกมีบุญมีวาสนาก็ได้มาประพฤติปฏิบัติมาทำบุญให้ทาน บุญอย่างนี้ทำมาตั้งแต่พ.ศ. 236 ทำไมจึงเรียกว่า236ยังไม่ถึงพัน พระพุทธเจ้าตายไปได้236ปีในประเทศอินเดีย ศาสนาพุทธเกือบหมด คนกลับไปถือศาสนาอื่นหมด พระมาบวชปลอมปลอมตัวมาบวชเห็นว่าได้นุ่งเหลืองห่มเหลือง ได้โกนผมแล้วถือบาตรไปไหนคนก็ใส่ ก็ได้กินพวกขี้เกียจขี้ค้านในประเทศอินเดีย พวกพราหมณ์เขาปลอมบวชเอาห่มเหลืองเอาเองโกนผมเอาเองถือบาตรไปบิณฑบาต ศาสนาเสื่อมมาก พระเจ้าอาโศกก็เลยออก กฎหมายเรียกพระมาประชุมกัน ให้พระอรหันต์มาชำระมาถามว่าบวชจริงหรือบวชปลอม ถามไปถามมาตอบไม่ได้ไม่รู้ความรู้ทางศาสนา ท่านก็เลยจับสึกวันเดียว 60,000 องค์ ผ้าคลุมกองจุมพูนปานภูเขา หลังจากนั้นก็สังคายนาพระธรรมวินัย พระเจ้าอโศกก็เลยเอาบุญ ศาสนาของเราเสื่อมแล้วบัดนี้ศาสนาเจริญขึ้นมาเอาบุญฉลองศาสนา เอาบุญสู่ขวัญให้ศาสนาพุทธเจริญขึ้นมาอีกในประเทศอินเดีย เอาอย่างไรโยมรู้ไหม พระเจ้าอโศกนี่เก่งมากปกครองอินเดียทั้งหมด ก็เบิกเงินหลวงเบิกเงินท้องพระคลังจ่ายให้เมืองต่างๆเมืองละแสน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  84,000 เมือง ให้เมืองละแสนละแสนบอกว่าให้เอาไปสร้างวัด ถ้าสร้างไม่เสร็จหาเงินเพิ่มอีกหาตืมเอา ให้มันเสร็จภายในปีเดียว ส่วนพระเจ้าอโศกพระองค์ก็สร้างวัดอโศการามเมืองปาตลีบุตร ปีเดียวสร้างวัดได้เสร็จ 84,000 วัด พร้อมทั้งวิหารและเจดีย์ หลังจากนั้นท่านก็ฉลองพุทธศาสนาถวายวัด 84,000 วัด มันบ่น้อยได้ 84,000 วัดเบิดเงินหลายปานใดนั่นนะสมัยนั้น เงินก็ไม่ใช่เงินเจี้ยเงินกระดาษเงินดอลลาร์เงินบาทอย่างทุกวันนี้เงินจริงๆทองจริงๆคำจริงๆพอจะฉลองเนี่ย ท่านจะมาฉลอง คำเป็นท่าเฮาฉลองม่วนขนาดได้น้อง วัดตั้ง 84,000 วัดจะต้องมีหมอลำชิ่งมีอะไรค้อนมาให้หมด พระเจ้าอโศกก็เลยไปถามพระอรหันต์ชื่อว่าติสสะโมคคัลลีบุตร กับผมจะถวายวัด 84,000 วัดให้มันเกินคนในแผ่นดิน ผมจะฉลอง7 วัน 7 คืน ผมจะทำอย่างไรจึงจะได้บุญมาก ผมถือว่าทุกคนเกิดในแผ่นดินของผมนี่เป็นลูกของผมหมด ใครก็ตามที่เกิดในสมัยผมผมถือว่าเป็นลูกของผม ผมทำบุญนี้ได้บุญมากไหม ในสมัยพระพุทธเจ้ามีชีวิตอยู่จนถึงวันนี้ มีใครได้ทำบุญให้ทาน ทานวัด 84,000 วัด เหมือนผม พระอรหันต์วิสัชนาว่าอนุโมทนาว่ามหาบพิตรราชสมภาร ตั้งแต่พระพุทธเจ้ามีพระชนมายุอยู่จนถึงวันนี้ หรือปรินิพพานไปจนถึงวันนี้ ไม่เคยมีผู้ใดจะมาทำบุญใหญ่ขนาดนี้ให้ทานมากขนาดนี้ สร้างวัดได้ 84,000 วัดทีเดียวไม่มี ในเมื่อไม่มีแล้วผมก็ต้องได้บุญมากท่านว่า แต่ผมไม่พอใจ ผมอยากจะให้ลูกผมทุกคนคือประชาชน พระสงฆ์นิกรในแผ่นดินชมพูทวีปได้บุญกับผมจะให้เขาทำอย่างไร เขาจะได้ขึ้นสวรรค์กับผมผมไม่อยากไปสวรรค์คนเดียว ผมอยากให้พ่อแม่พี่น้องลูกเต้าของผมทุกคนไปสวรรค์ด้วย พระอรหันต์ท่านบอกว่า ผู้ใดอยู่ในบ้านเป็นพ่อเป็นแม่แล้ว ให้เขามานุ่งขาวห่มขาวสมาทานศีล8เจริญสมาธิภาวนา7 วันอย่างนี้ ขาวขาวนี่ ท่านบอกว่าขี้หีนัง โอทาตะวสานานัง อาคารสมาปภชิตัง ศีลสมาทานังอุโปสถปวาสัง ขี้หีนังแปลว่าผู้อยู่ในเรือนโอทาตะวสานานังให้เขานุ่งขาวห่มขาว อาคารัสสะปภชิตังศีลสมาทานังอุโปสถปวาสัง ให้เขานุ่งขาวห่มขาวแล้วออกจากเรือน แล้วมาสมาทานศีลสมาทานอุโบสถนี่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 อย่างนี้เนี่ย มาแล้วเนี่ย นั่นตั้งแต่ปีพ.ศ. 234 35 36 ปีฉลองนั้นปี236ทีนี้พระเจ้าอโศกก็มาคิดต่อไปว่าโอ้ พระผมนิมนต์มาหมดทั้งชมพูทวีป60 แสนลูก หลายปันได้60 แสนเหรอ ลูกหลานที่ยังหนุ่มคิดดูหัวดีๆนั่น หลายปันได้60 แสน หูจักบ่10 แสนเป็นล้าน60 แสนกับมันก็60 ล้านบ่หรือ6 ล้าน60 แสนมันก็6 ล้านพระสงฆ์ก็6 ล้านองค์แล้วพระอรหันต์ทั้งหมด ถ้าประกาศให้คนมานุ่งขาวห่มขาวมาบวชเนี่ย พระเจ้าแผ่นดินประกาศเขามาหมดแผ่นดินเขาจะกินอะไร เขาเอาท้องมาด้วย เอาปากมาด้วย7 วันนี้จะกินอะไรและจะไปขับไปถ่ายกันอย่างไร พระอรหันต์ท่านบอกว่า ลูกเขามีหลานเขามีคนหนุ่มคนสาวเขามีให้ลูกเขาได้บุญได้ขึ้นสวรรค์ด้วย ท่านก็เลยบอกว่า มานวามานวิกาวาคนหนุ่มก็ดีคนสาวก็ดี ธรรมภลีกตาโหนติให้เขาเอาเรี่ยวเอาแรงมาทาน พ่อแม่เขามาบวชแล้วเขาจะมาตักน้ำให้พ่อแม่อาบ สมัยก่อนมันไม่มีบาดาล มันไม่มีน้ำประปา คนหนุ่มคนสาวคนมีเรี่ยวมีแรงก็พากันมาตักน้ำให้พ่อแม่ให้พระสงฆ์อาบ เขาจะได้บุญขึ้นสวรรค์เหมือนกัน ให้เขามาตำข้าวมาทำอาหารอย่างนี้แหละที่อาตมาเห็นเนี่ยชื่นใจเหลือเกินมาเมื่อวานเห็นพี่น้องคนหนุ่มคนสาวลูกหลานทั้งหลายคน พอวัยกลางคน30 40มาช่วยกันทำอาหารนี่บุญแบบเก่า สมัยนั้นไม่มีโรงสี คนมาบวชชีบวชพราหมณ์นุ่งขาวห่มขาว ก็มากพระอรหันต์มาตั้ง7มาตั้ง60 แสน 6 ล้านสิกินข้าวไรบันไดบันเนี่ย กินผู้ละค่ำมันก็ เบิดจักเท่าไดตันจะว่า แต่ก่อนไม่มีโรงสีนะ คนก็ตำข้าว พระเจ้าอโศกก็เลยประกาศไปอันนี้จะทำให้ลูกหลานได้บุญทำให้ชาวบ้านที่ไม่ได้มาบวชได้บุญด้วยกัน ประกาศไปวันนั้นเสียงครกตำข้าวดังสนั่นชมพูทวีป บัดนี้พญางอันหนึ่งได้บัดนี้ฟื้นบัดนี้ แต่ก่อนไม่มีแก๊สไม่มีน้ำมัน มีแต่น้ำมันมะพร้าว ให้คนหนุ่มมาผ่าฟืน หุงข้าวทำอาหาร บ่พ่อหันก็ได้ เพราะว่าอินเดียมันหนาวกว่าบ้านเรา มันอยู่ใกล้ภูเขาหิมาลัยนอกจากฟืนทำอาหารแล้วยังมีฟืนมันดังไฟให้ผู้เฒ่าฟิงพร้อมได้บัดเนี่ย จำเป็นพระเจ้าอโศกต้องเบิกเอาผ้าจากคลังหลวงเอาผ้ามาจุ่มน้ำมันมะพร้าวมาก่อไฟ ให้ทำอาหาร บุญอันนั้นจึงเกิดขึ้นการบวชชีบวชพราหมณ์อย่างนั้นจึงเกิดขึ้น ทีนี้ก็มีคนไปถาม การให้ทานแก่พระภิกษุ ผู้มีศีล227ไม่สงสัยเลยว่าจะไม่ได้บุญ แต่การให้ทานแก่ผู้นุ่งขาวห่มขาวแต่หัวยังดำๆเหมือนกันเนี่ย ผู้ถือศีลแปดเนี่ย สิได้บินวุนอยู่บ่พระท่านถาม ความสงสัยอันนี้เกิดมีมาตั้งแต่โน้นเดี๋ยวนี้ก็สิสงสัยแน่อยู่เนี่ย มันละได้บุญอยู่ห่อความคิดก็จะเกิดขึ้น ก็พากันไปถามพระอรหันต์ พระอรหันติสสะโมคคัลลีบุตรติสสะเถระเป็นประธานท่านก็เลยตอบ ว่าการให้ทานแก่ผู้มีศีลผู้ประพฤติซื่อตรง ย่อมได้บุญมากได้บุญใหญ่ ท่านบอกว่าสาทักขินา อุสุอุชุคเตสุทินนา จรโนสุปปันเนมหคเต ปุญเยนะปุญญังสังสันธมานาการให้ทาน ทักขิณาทานแก่บุคคลผู้ประพฤติซื่อตรงดีแล้ว อุชุคเตสุผู้ประพฤติไปตรงๆพ่อใหญ่แม่ใหญ่เหล่านี้เป็นผู้ซื่อตรงมาประพฤติปฏิบัติบ่แม่นมาให้ผู้ใดเลื่อมใสได้นี่ มาประพฤติอบุญเพิ่นอีหลี ตื่นเด้อๆอยู่เฮือนเพิ่นเพิ่นก็บ่อยากตื่น อยากกินหยังก็ได้กินอยู่เฮือน แต่ว่าบัดนี้มาด้วยความซื่อตรงต่อธรรมวินัยมาปรารถนาจะสั่งสมบุญปัญญาบารมีมาด้วยความซื่อสัตย์ซื่อตรงต่อศีลต่อธรรม ได้ยินเสียงระฆังลั่นตีสองเพิ่นก็ตื่นมาแล้วบันนังสมาธิ นี่ซื่อตรงต่อศีลต่อธรรมต่อโอวาทครูบาอาจารย์ จึงมีคำว่าอุชุคเตสุทินนา การให้ทานต่อผู้ประพฤติอันซื่อตรงแล้วจรโนสุปปันเนผู้มีจรณะ อันงดอันงามแล้วอันดีแล้ว มหคเตสุย่อมได้ผลอันยิ่งใหญ่มหคเตสุ มหพเลสุมีผลอันประเสริฐอันยิ่งใหญ่ ปุญเยนะปุญญังสังสันธมานามาสืบต่อบุญด้วยบุญเอาบุญมาต่อกันพี่น้องเอ้ย ถ้าเอาบุญเฮาหน่อยๆอยู่บ้านมาต่อเอาบุญน้ำเพิ่น คือเขาเอานกเขาไปต่อเอานกเขาเอานกกระทาไปต่อนกทา เอานกเข้าหูไปต่อเอานกท่ามันสิมาให้เขาถือขึ้นให้เจ้าบ่ นกเข้าหูห้องกุ๊กกุ๊กมันบ่มาใกล้ได้นกอื่น ถ้าอยากได้นกกระทาเอานกท่าไปต่อ ปักขึ้นไว้เอานกท่าไปต่อขันตากกอตากกออย่างน้อยมันก็แลนมาถึงสิ้นเองมันดอก อยากได้นกเขาก็เอานกเขาไปต่อเสียเอาแล้วไปต่อได้บอก อยากได้บุญก็เอาบุญมาต่อบุญ ท่านเหล่านี้มีบุญมาฝึกฝนตนเองพวกเราก็เอาบุญมาต่อเอา มันก็สิหลายขึ้น อันนี้อย่าสงสัยเลย ว่าทำบุญกับคนขาวๆนุ่งขาวห่มขาว เจ้าว่ามาแต่ไซพระป่ะ หัวดำๆคือเฮาเนี่ยนะได้บุญอยู่หอว่าแต่วันนี้อย่าสงสัยนะ พูดถึงเรื่องนี้จะขอเล่าเรื่องหนึ่งให้ฟัง ผู้ใดเคยบวชเป็นทิศเป็นจารย์คนโบราณแต่ก่อน จะได้อ่านหนังสืออันหนึ่งท่านอาจารย์ฟั่นท่านมรณภาพไปแล้ว ท่านจะพูดอยู่บ่อยๆในหนังสือของท่าน หนังสือผูกโบราณของเรามีเรื่อง มีชื่อว่าหนังสือวัตถุผีเพศ วัตถุผีเพศ มีอยู่2 ผูก55ใบลาน อาตมาเป็นเณรอ่านแล้วอ่านอีกอ่านปีนอ่านไป อ่านแล้วนับใบมันผ่อนอ่านไปจากใบแล้วยังเลยจากบางใบยังจังสีแล้ว เพราะว่า